สวัสดีค่ะ ร้านสวัสดีเคมีซักฟอกนะคะ วันนี้มี product ใหม่นะคะที่คุณแม่บ้านแล้วก็ตามโรงซักหรือว่าโรงแรมหลายที่เนี่ยนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ product ตัวนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มีการถามหากันมานานแล้วนะคะ ก็คือตัวที่ชื่อว่า Roll-on remover cream นะคะ ขนาด สี่ร้อย กรัม อันนี้เป็นขนาดเริ่มต้นที่ทำจำหน่ายนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าตา product นิดนึงนะคะ โอเค มีออกวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบกระปุกละ สี่ร้อย กรัมนะคะ จริงๆ ตอนแรกตั้งใจจะทำ สามร้อย กรัม แต่ปรากฏว่าพอบรรจุแล้วเนี่ย เขาสามารถใส่ได้ถึง สี่ร้อย กรัม ก็เลยทำพิเศษให้ไม่ได้ขึ้นราคานะคะ อันนี้ราคากระปุกละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เลยเพิ่มฟรีให้อีก หนึ่งร้อย กรัม ทั้งสิ้นก็คือ สี่ร้อย กรัมนะคะ ถามว่าตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไง ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะคะเอ่อที่มั่นใจว่าในในบ้านเราเนี่ยนะคะด้วยความที่อากาศมันร้อนชื้น แล้วก็ไม่ว่าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงเนี่ยมีการใช้โรลออนนะคะหรือมีการใช้สเปรย์ที่เป็นโรลออนบริเวณใต้วงแขนกันเนี่ยนานแล้ว แล้วเมื่อเมื่อใช้ใส่กับเสื้อผ้าไปนานๆ มันเลยทำให้บริเวณใต้วงแขนไปสัมผัสกับบริเวณเอ่อเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เลยเกิดปัญหารอยเหลืองนะคะ เยอะขึ้นเยอะขึ้น รอยเหลืองบริเวณไหน อันนี้สมมติเป็นเสื้อนะคะ มันจะเหลืองบริเวณจุดที่โดนกับโรลออนที่เราใช้กันนะคะเออใช้โรลออนจริง แต่ปรากฏว่าเกิดปัญหาบริเวณใต้วงแขนของเสื้อ ตัวนี้ก็เลยทำมาตอบโจทย์ ตัวนี้เป็นลักษณะของครีมนะคะ เป็นลักษณะของครีม เอ่อใช้พอกบริเวณรอยเหลืองของโรลออนนะคะ ซึ่งใช้ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ใช้ไม่ยากด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดของที่มาที่ไป ของตัวนี้ก็เลยผลิตมาเพื่อใช้ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีปัญหาโรลออนเนี่ยไปสร้างให้เกิดคราบเหลืองบริเวณ ใต้วงแขนของเสื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ แปรงออกยังไงใช้ยังไง เดี๋ยวมาเรามาเริ่มต้นกันเลย จุดประสงค์แรกที่เราผลิตขึ้นมาคือใช้ในการขจัดคราบเหลืองบนเนื้อผ้านะคะ ที่เกิดจากโรลออนเป็นหลักนะคะ ลักษณะของตัวผลิตภัณฑ์ด้านในเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะอันนี้จะง่ายหน่อยเนาะเขาจะเป็น กึ่งครีมนะคะ กึ่งผงกึ่งครีมมีความเหลวในตัวนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ได้กระปุกแบบนี้ไปก่อนใช้พยายามคนนะคะ ให้ตัว Product นะคะเขาเป็นเนื้อเดียวกันก่อน แล้วก็ค่อยตักมาใช้ วิธีการใช้คือใช้ได้กับผ้าสีก็ได้ ผ้าขาวล้วนก็ได้ ตักเล็กน้อยแล้วก็พอกลงบริเวณรอยรอยเหลืองที่เป็นโรลออนสีเหลืองๆนะคะ ให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วผ้าผ้าเนี่ย นะคะ แห้งก่อนผ้าต้องแห้งก่อนแล้วเสร็จแล้วเอาตัวที่เป็น product ตัวนี้ค่ะนะคะเอ่อพอกให้ทั่วเสร็จแล้วเอาน้ำหยดเล็กน้อยให้ให้เสื้อพอเปียก ให้เสื้อบริเวณที่เราต้องการจะแปรงเนี่ยพอเปียกนะคะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาที แล้วก็เตรียมแปรงแปรงผ้าต้องแปรงนะคะ แปรงแปรงผ้าเนี่ยค่ะแปรงบริเวณจุดที่เราต้องการให้รอยเหลืองมันหลุดออกไปนะคะ แล้วก็สามารถเอาแปรงจุ่มน้ำแล้วก็แปรงออกเพิ่มเติมได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปลงตัวเออสารฟอกผ้าใดๆเพิ่มใช้แค่ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะคะ ตัวนี้แค่ตัวเดียว จุดที่สองนะคะ นอกเหนือจากบริเวณใต้แขนเสื้อแล้วนะคะ ก็ยังคงสามารถที่จะจัดคราบเหงื่อไคลบริเวณคอเสื้อได้ด้วยทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเอาเนื้อครีมนะคะ Roll-on remover cream เนี่ยนะคะ ป้ายลงบริเวณคอเสื้อให้ทั่วนะคะ เอาน้ำหยดพรมเล็กน้อย ทิ้งไว้ สามสิบ วิ เสร็จแล้วใช้แปรงแปรงออก อีกจุดหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะเปรอะหรือเปื้อนเป็นรอยเหลืองคราบเหงื่อไคล ก็คือบริเวณซับด้านในของกางเกง ซับด้านในของกางเกง ใช้วิธีการเดียวกันค่ะนำจุดที่เหลืองกลางออกมานะคะ ป้ายเจ้าครีม Roll-on remover ตัวนี้นะคะ ลงบริเวณขอบกางเกงด้านในที่เหลือง หยดน้ำหรือพรมน้ำให้เปียกให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงจุ่มน้ำให้เปียก แปรงบริเวณนี้ออกนะคะ แต่ถ้าเกิดบริเวณไหนที่ค่อนข้างออกได้ยากหรือว่าเออมันออกได้ไม่หมดนะคะ ให้ให้ใช้น้ำอุ่น เตรียมน้ำอุ่นเอาไว้สักสักสักอ่างหนึ่งเล็กๆนะคะ น้ำอุ่น แล้วก็เอาแปรงเนี่ยจุ่มน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ทำการแปรงก็จะออกได้ยิ่งง่ายขึ้น ซ้ำที่สำคัญถ้าเกิด เสื้อตัวนี้หรือกางเกงตัวนี้ยังไม่ได้ซักทำความสะอาด สามารถที่จะแปรงคราบที่ออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เก็บพับแล้วก็เอาลงเครื่องซักแล้วก็ปั่นซักต่อได้เลย อาจจะหยอดตัวนี้เพิ่มลงไปสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนก็จะยิ่งทำให้คราบสกปรกกลิ่นที่เหม็นอับ กลิ่นที่เป็นพวกกลิ่นตัวคราบกลิ่นเหงื่อไคลหรือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ในเสื้อผ้านะคะ จางหายหรือหายไปได้นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะใช้แทนน้ำยาซักผ้าแล้วก็ผงซักฟอกได้ด้วย โดยที่ ใช้ได้โดดๆเลย แล้วก็ถ้าบ้านใครที่มีเครื่องฝาหน้า สามารถตั้งซักได้ที่อุณหภูมิซักไม่เกิน สี่สิบ องศา หรือประมาณ สี่สิบ องศาได้ด้วย จะยิ่งขจัดคราบเหงื่อออกได้ดีมาก แล้วก็กลิ่นอับออกได้ดีมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นปลุกกระปุกนี้ก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ มีจำหน่ายใน ไลน์ แอด แล้วก็ที่ร้านของ Shopee ลูกค้าสะดวกที่จะซื้อช่องทางไหนนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยทั้งใน ไลน์ แล้วก็ที่ร้าน Shopee นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากรายละเอียดของเจ้าตัว Roll-on remover cream ขนาด สี่ร้อย กรัมไว้ที่เพจนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ